เราต้องยอมรับจุดนี้ได้ก่อน แล้วก็กล้าที่จะหยิบเขามาชง ไม่ได้หยิบเขาไปทิ้ง
อืม
อยากขอตอบอันนี้เป็น3ส่วน ส่วนแรกอ่ะก็คือว่าอยากพาไปเข้าใจก่อน ส่วนที่2คือ พอเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับ แล้วก็ดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
เฉยชอบเทียบกับว่ากาแฟก็เหมือนคนเนี้ย
อืม
จริงๆก็เหมือนกันบางทีเราไม่ได้มีอะไรสดใหม่ตลอดเวลาหรอก บางทีเราก็ต้องอยู่ แต่มันก็มีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ถ้าเราเข้าใจยอมรับ เราก็ดูว่าเราปรับตัวอะไรด้วยกันได้บ้าง
อืมค่ะ
มันไม่ใช่กาแฟเนาะ ครับ
เออ
ก็เริ่มจากเข้าใจก่อนเขาบอกว่ากาแฟมันไม่เสีย ถ้าเก็บเป็น1 ปี2ปีเก็บแบบไม่ได้โดนความชื้น
อือฮึ
ไม่ได้โดนแสงแดดไม่ได้โดนความร้อนมากเกินไป
อือฮึ
หรือว่าเปิดถุงทิ้งไว้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ถ้ามันไม่ขึ้นเชื้อราเนี่ย กาแฟมันไม่เสีย เพราะงั้นไม่แปลกใจถ้าเราไปดูกาแฟตามห้างอะไรเงี้ย วันหมดอายุ shelf life เขาอะเขาใส่เป็นปีเลยนะ คือเป็นปกติไม่ว่าระดับคนไหน
อืมอืมค่ะ
คือต้องบอกเข้าใจก่อนว่ากาแฟมันไม่เสีย
อือฮึ
แต่ที่เรา คุยกันว่าแบบเอ้ยหลัง1เดือน2เดือน กาแฟเริ่มเก่าละ มันเก่าคือรส หอมกลิ่นต่างๆ หอมๆที่เราอยากได้ มันหายไปด้วยกระบวนการคายแก๊สเหมือนในคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยเล่าไว้เรื่องการคายแก๊สนะครับ
อ๋อ อือฮึ ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ว่ามันไม่เสีย แล้วรสมันก็จะค่อยๆจางหายไป แต่มันถ้าจางไปจุดหนึ่งแล้วมันสัมผัสกับอากาศเยอะมันก็อาจจะทำให้เขาเกิดกลิ่นหืนได้ กลิ่นที่มันเหมือน กลิ่นน้ำมันเนี่ยครับ หรือว่าบางทีเฉยก็ได้กลิ่นแบบเหมือนน้ำมันมะพร้าว
อืม อือฮึ
บางทีนะ ส่วนที่2จะพาไปยอมรับ เราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเขาเลย 2-3 เดือนละกลิ่นไปเราพยายามยังไง กลิ่นรสที่ได้อาจจะหายไปหรือน้อยลงแน่นอน มันจะไม่เหมือน กาแฟที่เพิ่งคั่วใหม่ๆในธรรมชาติที่อธิบายไป เราต้องยอมรับจุดนี้ได้ก่อน แล้วก็กล้าที่จะหยิบเขามาชง ไม่ได้หยิบเขาไปทิ้ง
อืม
ครับ พอยอมรับได้ละ เราพาตัวเองไปดูว่าเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมส่วนที่3ถ้ามันผ่านไม่หลายเดือนมากแบบ 3-4 เดือนเงี้ย แน่นอนเราสามารถปรับเรื่องการชงได้ใช่ไหมปรับเรื่องการชงก็คือ เล่นกับเรื่องของการโดสกาแฟที่มากขึ้น สมมุติปกติเราเคยชง
อืม
20 กรัมใช่ไหมเราอาจจะเพิ่มเป็น
อือฮึอือฮึ
22 กรัม
อ
เพิ่มเล่นกับเรื่องการชงคือเล่นกับเรื่องการสกัดให้มากขึ้น
ืม อืม
เพราะว่าด้วยกลิ่นรสที่จางเหมือนที่พาไปเข้าใจตอนแรกเขาหายไปเยอะละเราก็เพิ่มกาแฟ
อือฮึ
เพิ่มเบอร์บดโดยยังคงเวลาถ้าเป็น drip หรือ pour over ก็คงเวลาให้เท่าเดิมคือ 2นาทีครึ่งตามสูตรเดิมเนี่ยครับ
อืม
แต่เราเพิ่มปริมาณกาแฟเพิ่มการ
อือฮึ
extraction เข้าไปหรือว่าใช้อุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นกว่าที่เคยชงเนี่ยก็จะยังพอที่จะดึงรสเขาออกมาได้ครับ
อืม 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 อืม
อันนี้คือปรับการชง อันที่2 ปรับสไตล์การดื่มเรา
อืมอืม
อย่างเฉยก็จะมีอันนี้มี2อันก็คืออันแรกอะ เรารู้ว่า เขาเริ่มกลิ่นเริ่มหายละอะไรเงี้ยเขาอาจจะเหมาะกับไปชงเป็นถ้ายังใช้ดริปอยู่นะแบบอัตราส่วนเข้มข้นเหลือ1:5แล้วก็นำไปผสมนมเนี่ยมันก็จะช่วยกลบกลิ่นหืนได้ครับคือตัวอย่างหนึ่งแต่ส่วนวิธีการชงอื่นก็สามารถไปดัดแปลงด้วยเหมือนกันว่าเราเปลี่ยนผ้าไปทำเมนูอื่นที่เหมาะกับเขาหรือว่าเอาไปทำเป็น
อือฮึ อืม
cold brew เงี้ยก็ทำเป็น concentrate เลย แบบว่าใช้กาแฟ1ส่วน ใส่น้ำเข้าไป5ส่วนเงี้ยมันก็ยังได้รสที่มันเข้มข้นอยู่
อืม อื
ครับ
ม
แล้วก็ ใช้ได้ไอเดียนี้มาจากไวน์ก็คือปกติถ้าเราดื่มกาแฟดีๆหรือว่าไวน์ดีๆเขาบอกว่าควรดื่มเป็นขวดแรกใช่ไหมก็เหมือนกันอันนี้อาจจะเหมาะกับดื่มเป็นแก้วที่2แก้วที่3แก้วที่4ของวันนั้นเนี่ยที่เรา
อ๋อ
enjoy กับกาแฟแก้วแรกไปละแก้วที่2แก้วที่ 3นี่
อืมค่ะ
ส่วนตัวเฉยจะเป็นแบบว่าเราแค่ต้องการคาเฟอีนเราต้องการอะไร
ค่ะ อะฮะ
benefit จากการดื่มที่มันกระตุ้นเราเนี่ยกาแฟที่มัน
ๆค่ะ
age แล้วที่มันอายุเยอะแล้วก็อาจจะเหมาะกว่าที่เราต้องการกาแฟมากกว่าต้องการความรื่นรมย์ก็เหมือนไวน์ที่ไวน์ดีๆ
อืม อืม
ควรดื่มขวดแรกไวน์เอาเมาก็ขวดที่2ขวดที่3ก็ไม่ต้องแพงมาก
<laughs> อะฮะ
ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้มี3ส่วนครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
และเรายังมีคอนเทนต์ความรู้กาแฟดีๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ เข้าใจโลกกาแฟได้มากขึ้นด้วยนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook Page COOF COOF แล้วพบกันค่ะ